ใครอยากเรียนหนังสือเก่งต้องหมั่นนั่งสมาธินะครับ ทำให้ใจสงบทำให้อ่านหนังสือแล้วก็จำได้ดี จำไม่ค่อยลืมเนาะ แต่คนที่ไม่มีสติไม่มีสมาธิ ไม่ได้ฝึกจิตใจเนี่ยอ่านหนังสือแล้วลืม เรียนหนังสือไม่เก่ง อ่าอ่านได้หน้าลืมหลังนะ เรียกว่าคนไม่มีสติ ไม่มีสมาธิ ใครที่รักการเรียนใครที่อยากก้าวหน้าในการเรียน ต้องหมั่นฝึก สติฝึกสมาธิบ่อยๆ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอ คนมีสติ จะควบคุมพฤติกรรมตัวเองได้ง่าย คือรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรถูกอะไรผิด อะไรดีอะไรชั่ว แต่คนที่ไม่มี สติก็จะเอาความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาความอยาก เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง เรียกว่าไม่มีเหตุผล ไม่ใช้สติปัญญา เป็นพวกโง่เขลาเบาปัญญา ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อย สติปัญญาไม่ดี จิตใจก็ต่ำทรามไปด้วย ก็เลยเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนประการต่างๆขึ้นมาในใจ นั่นเพราะอะไรเพราะไม่มีสติ พองหนอยุบหนอนะครับ ถ้าคิดก็คิดหนอคิดหนอคิดหนอนะ ทุกๆกิจกรรมในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะว่ายน้ำตีแบดเล่นกีฬาต่างๆวาดรูป เล่นดนตรี อ่านหนังสือเรียนหนังสือ ฟังครูสอน หรือทำงานประการต่างๆขับรถขับรา ก็ต้องอาศัยการมี สติมีสมาธิ และก็มีปัญญาด้วย ซึ่งเราควรจะฝึกเป็นประจำ พองหนอ ยุบหนอยิ่งฝึกยิ่งดี ยิ่งฝึกยิ่ง มีจิตใจที่มั่นคงยิ่งฝึกยิ่งมีจิตใจที่แน่วแน่ ยิ่งฝึกยิ่งมีความสุขใจ ยิ่งฝึกยิ่งเข้าใจชีวิตเข้าใจตนเองเข้าใจโลก กล่าวได้ง่ายคือ ยิ่งฝึกก็ยิ่งฉลาด แต่ถ้าไม่ฝึกก็จะโง่เขลานะ โง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้จักอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรดีอะไรชั่ว ใช้ชีวิตไปตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ใช้ความรู้สึก ที่ประกอบด้วยกิเลสนี่แหละ ชีวิตก็เลยพังก็เลยมีปัญหาต่างๆขึ้นมา พนมมือขึ้นครับ อิทังโน ปุญญาภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน
ท่านผู้มีบุญคุณทุกท่าน
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ภูตผีปีศาจทั้งหลาย
ภูตผีปีศาจทั้งหลาย
เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์
เทพบุตรเทพธิดาทุกองค์
ขอจงได้ อนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศล
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้
ได้บำเพ็ญไปแล้วนี้
สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์
ที่มีความทุกข์
ขอจงพ้นจากทุกข์
ขอจงพ้นจากทุกข์
สัตว์ทั้งหลาย ที่มีความสุขอยู่แล้ว
มีความสุขอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ทุกท่าน
ทุกท่าน
ทุกคน
ทุกคน
ทุกตนเทอญ